อามินครับเมื่อวานเขาไปสัมภาษณ์ชินกันมาเออเหมือนเมื่อวานชินให้คำสัมภาษณ์ว่า
ค่ะ
จะเดินหน้าจีบเราอะไรอย่างงี้
เออ
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้ยินมาเหมือนกัน
เออ
ใช่
ค่ะ
จะมีใจอ่อนให้เขาบ้างไหมคะ
มินยังเหมือนเดิมค่ะ ใช่ มินก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ไม่พร้อมที่จะแบบว่าลองแบบว่าเปิดใจสักนิดนึงอะไรอย่างนี้หรอ
อืมมินก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีความรู้สึกอะไรแบบว่า ก็ก็คือยังรู้สึกไม่ไม่เปลี่ยนไปอะค่ะ ใช่
เหมือนเขาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าเราเหมือนเป็นรักแรกของเขาเป็นผู้หญิงที่เขา puppy love
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเลยนะคะใช่
เออ
เออ
แล้วตอนนี้ระดับความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง
ก็ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือไม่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 มีโอกาสแบบได้เจอกันด้วยใช่
อืมเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้จะมีไปโทรถามหรืออะไรอย่างนี้ไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยค่ะใช่
รู้สึกโดนเร่งรัดไหมคะ
เออ
คะ
รู้สึกเหมือนโดนเร่งรัดไหมคะการเข้ามา
นิดนึง
เออ
<laughs> นิดนึงเหมือนเหมือนพี่ๆนี่แหละค่ะเร่งรัดเหลือเกินว่าแบบว่าเอออยากให้มีแบบแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอายุมากแล้วใช่ไหมเลยต้องอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ซีเรียสไหมแบบว่าซีเรียสไหมกับเรื่องนี้เออ
ไม่ละค่ะไม่ไม่ก็ก็จริงๆมินก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมค่ะว่าว่ามินก็ยังมีหน้าที่ที่มินต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยในปีเนี้ย
เขาไม่ตรงสเปคเราเหรอคะเราถึงยอมใจอ่อนสักทีอะ
ไม่ใช่หรอกค่ะอย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะคือมินมินถือว่ามินเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดเท่านี้วันนี้มีคำถามอะไรให้ตอบมินก็ตอบ แล้วมินก็ทำได้ดีที่สุดแค่นี้จริง ๆ ค่ะ แล้วมินก็มินก็ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะใช่เพราะว่ามินก็บอกตัวเองทุกวันว่าแบบให้ตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบสนใจเรื่องงาน ปีหน้าจะมีละครเรื่องใหม่เป็น comedy เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครสนใจเลยค่ะ
เหมือนเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สเปคสูง
ไม่เลยค่ะไม่จริงๆมินเป็นคนไม่มีสเปคเลยค่ะ
เออ
ใช่มินเป็นคนที่แบบว่า ไม่ไม่ได้คิดมากเรื่องนี้แล้วก็เป็นคนแบบไม่อยากคิดอะไรมากไม่อยากคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
เอ อ่กับชินมีคุยไลน์อะไรบ้าง
อืม
เหมือนเดิมเลยค่ะใช่เคยเป็นจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยด้วยซ้ำใช่
ที่เราที่เราแบบไม่อยากจะโฟกัสแบบเหมือนประมาณว่ารักคบกับใครเนี่ยเป็นเพราะผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้สั่งหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยค่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่เคยโดยเฉพาะคุณพ่อมินก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ให้แบบเราลำบากใจเลย
ไม่ให้มีความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
ใช่คุณพ่อก็จะแบบค่อนข้างหัวสมัยใหม่เลยทีเดียว
ไม่ว่าเปิดแบบว่ามินจะคบใครก็สามารถคบได้อย่างนี้หรือเปล่า
เออคุณพ่อจริงๆคุณพ่อไม่ค่อยพูดพ่อมินเขาจะเป็นคนแบบ
เออ
คูลมากเป็นคนแบบว่าอะไรก็ได้ลูกแต่ว่าลูกก็ต้องรู้ limit ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
แล้วกับชินนี่คุณพ่อแยบแยบแซวๆเราบ้างไหมคะมีข่าว
ไม่เคยพูดถึงเลยค่ะใช่คุณพ่อก็ก็เหมือนเดิมพ่อก็พูดแต่เรื่องงานคุณพ่อมาดูคิวอยู่ค่ะทุกวันนี้คุณพ่อคุยแต่เรื่องคิวแล้วก็ปวดหัวแล้วค่ะใช่พ่อก็แบบเหนื่อยแล้วรบกวนท่านมามากแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากทำให้ท่านลำบากใจมากขึ้นเพราะตอนนี้หน้าที่ของมินก็คือเรียนแล้วก็ทำงานค่ะก็บอกตัวเองว่าให้ขยันขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ เออ
แต่ทางฝั่งแฟนคลับของชินเขาก็ชอบปลื้มเรามากเชียร์เรา
เหรอดีใจค่ะดีใจมินก็มินก็ยังขอบคุณก็ก็ยังพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าขอบคุณที่ให้เกียรติมินทุกครั้งค่ะใช่
ขอบคุณค่ะ